เนี่ย เป็นเจดีย์ผสมระหว่างพุทธกับฮินดูนะครับ อ่าระหว่างพุทธยอดบนอ่ะจะเป็นพุทธตรงกลางมาจะเป็นฮินดู แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่า อ่ามี เจดีย์สี่สี่ทิศ ก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปปางเหมือนกับคล้ายปางเปิดโลกอ่ะ อยู่ด้านบนชั้นสองเนี่ยก็คือ อ่าประวัติก็คือว่าพระเจ้าโสมราชเดินทางมาที่นี่ใช่ไหมอ่าในศตวรรษที่สองร้อยพุทธศตวรรษที่สองร้อยเนี่ยแล้วท่านมาสักการะบูชาเจดีย์อ่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อ่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนั้นเป็นสาชาติของพระพุทธเจ้านะครับตอนนั้นยังเป็นสาชาติอยู่แล้วก็พระองค์ก็มีเกิดความเลื่อมใสศรัทธาก็เลยสร้างเจดีย์เนี่ย แต่สร้างตอนนั้นอ่ะสร้างประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณสีชมพูเห็นไหม อ่าประมาณเนี้ย แล้วทีนี้พอสร้างประมาณนี้ไว้ย่อมย่อมเขาเรียกว่าสร้างไว้ย่อมย่อมไม่ใหญ่มากเพราะพระองค์จะไม่สร้างพระพุทธรูปจะไม่สร้างอะไรที่เป็นตัวแทนพระเจ้าแต่จะสร้างเจดีย์ แล้วก็เหมือนกับว่าทำเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ พระองค์ก็มาสักการะบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นี่ ทุกวันนะมาทุกวันถ้ามาราชการที่เมืองนี้ แล้วก็หลังจากนั้นพระองค์มาที่นี่แล้วก็ พระมเหสีเนี่ย พระนางมหิสุตรีเนี่ยเกิดความอิจฉาริษยาต้นโพเนี่ย พระนางก็เลยสั่งให้คนมาทำร้ายทำลายต้นโพเอาน้ำร้อนเอายาพิษเอาเงี้ยงปลากระเบนเนี่ยมาทิ่มมาแทงต้นโพก็เลยตาย ตายพระองค์ก็เลยเกิดความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็ได้เอาน้ำนมวัวเนี่ยหนึ่งร้อยตัวมาราดรดในโคนต้นโพและอธิษฐานว่า ถ้าต้นโพนี้ไม่ งอกขึ้นมาข้าพเจ้าจะไม่ลุกจากที่เนี่ย หลังจากนั้นพอพระองค์อธิษฐานเสร็จแล้วก็ต้นโพก็งอกขึ้นมา อ่างอกขึ้นมาเป็นต้นที่สองนะ ต้นแรกเนี่ยก็ ก็บวกไปบวกไปแปดสิบปีใช่ไหมกับช่วงที่อ่าท่านมาที่นี่ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณสามร้อยห้าสิบสองปีเนี่ยคือต้นแรกนะโดยประมาณ แล้วก็ต้นที่สองเนี่ยพอพระเจ้าโศกปลูกเสร็จแล้วปลูกเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่า อ่ามีอ่ามีอายุยืนยาวขึ้นมาจนถึงพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ อ่าพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยพระเจ้าสาสังกากษัตริย์อ่าอ่าเบงกอลเนี่ย ยกทัพมาที่นี่เพื่อจะมาตีเอาแคว้นมคธ แต่มามาตีที่นี่แทน แล้วก็เห็นคนอินเดียบูชาต้นโพไงบูชาต้นโพว่าเป็นพระพุทธอ่าเป็นพระควานหรือว่าเป็นเทพเจ้าหรือว่าเป็นอ่าเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยให้อามาตย์เนี่ยไปตัดรากถอนโคน เอาน้ำอ้อยเนี่ย เทลงในโคนต้นโพแล้วจุดไฟเผาเพราะมันจะได้เดือดจะได้ไหม้จะได้เป็นเหมือนกับว่าทำลายให้ถึงถึงรากถอนโคนแล้วก็หลังจากนั้นพอ อ่าพระองค์เนี่ยได้ทำเสร็จแล้ว ก็ได้เข้าไปในเจดีย์เนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ย ช่องเข้าไปเนี่ย ก็เลยไปเห็นพระพุทธเมตตาเนี่ยมีพระพักตร์ที่แจ่มใสมีพระพักตร์ที่เอิบอิ่มเหมือนกับมีเมตตา ก็เลยไม่ทำลายก็เลยออกมาเลยออกมาเสร็จแล้วพระองค์เนี่ยก็เดินทางกลับไปที่แคว้นเบงกอล ก็เลยคิดในใจว่าถ้าเกิดเราไม่ทำลายพระพุทธรูปที่อยู่ในพระวิหารเนี่ย ชาวพุทธทั้งหลายจะฟื้นคืนศรัทธาจะเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาอีกก็เลยให้อามาตย์ที่เป็นชาวพุทธเนี่ยกลับขึ้นมามาทำลายพระพุทธรูปที่อยู่ในเจดีย์เนี่ยแต่อามาตย์ก็กลัวตกนรกไงก็กลัวบาปกรรมก็เลย อ่าก็เลยไม่ได้ทำลายก็เลยให้ชาวบ้านเนี่ยพากันเอาดินมามามาปิดไว้ มาปิดรูไว้เพื่อไม่ให้มีใครเห็นข้างในว่าเป็นอะไรแล้วก็ได้จุดตะเกียงบูชาบูชาพระพุทธรูปเนี่ยหลังจากนั้นพออ่าได้ทำพิธีทำอะไรเสร็จแล้วก็กลับไปที่แคว้นเบงกอลก็ได้ไป ไปแจ้งให้พระเจ้าสังกาพระเจ้าสังกาก็ พอได้ยินว่าได้ทำลายพุทธแล้วก็เกิดโรคระบาดเกิดป่วยแหละก็เลยมีเขาเรียกว่ามีอาการมีผิวหนังมีชิ้นเนื้อหลุดลอกออกมาแล้วก็ไปเห็นพระองค์ในสวรรคต หลังจากนั้นพอพระองค์สวรรคตเนี่ยอามาตย์ที่เป็นชาวพุทธก็กลับมาที่นี่ แล้วก็ได้มา มาทุบเอาดินที่ปิดปิดเจดีย์ไว้เนี่ยแล้วก็เอาออกมาแล้วก็เจอ เจอตะเกียงที่จุดบูชาไว้ข้างในเนี่ยไม่ดับไม่มอด เพราะปกติแล้วตะเกียงถ้าเกิดมันไม่มีอากาศเข้าไปมันจะดับเลย มันจะเป็นสุญญากาศมันจะไม่มีออกซิเจนเข้าไปก็เลยเกิดอัศจรรย์ว่าพระพุทธเมตตาเนี่ยเป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็รอดพ้นจากการทำลาย แล้วก็เป็นพระที่มีอายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเศษนะครับอ่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเศษแล้วก็เจดีย์ที่เราเห็นเนี่ย ประมาณพศหกร้อยอ่าประมาณพศหกร้อยกว่าๆเนี่ยพระเจ้าหูวิสกะ พระองค์มาสร้างต่อจากพระเจ้าโศกนะสร้างต่อขึ้นมาเอาคุณโยมดูเจดีย์เล็กๆนี่ใช่ไหมอันนี้สมมติว่าเป็นเป็นของพระเจ้าโศกใช่ไหม อ่าพระเจ้าหูวิสกะก็มาสร้างต่อขึ้นมา ก็เป็นแบบประมาณนั้นอ่ะประมาณตัวตัวที่อยู่บนนู้นต่อมาพระเจ้าวิกรมาทิตเนี่ยให้พราหมณ์ชื่ออมรโคสาเนี่ย มาทำการบูรณะและก็ออกแบบเจดีย์พุทธคยาใหม่ ให้เป็นเหมือนปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ย และพระเจ้าวิกรมาทิตเนี่ยเป็นฮินดูนะ เป็นฮินดูไม่ใช่พุทธนะเพราะว่ามีการเหมือนกับว่าบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็พระพระถังซัมจั๋งเนี่ยเดินทางมาที่นี่บอกว่า เจดีย์ที่เราเห็นเนี่ยทุกช่องจะมีพระพุทธรูปทองคำ ประดิษฐานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยอดเนี่ยจะเป็นยอดปีเนี่ยจะเป็นทองเหลือง อาจจะเป็นทองเหลืองหุ้มแล้วก็เหมือนกับว่าทุกช่องจะเป็นทองคำ จะเป็นหน้าบานหรือว่าเป็นช่องอะไรจะเป็นทองคำทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ที่พระถังซัมจั๋งเดินทางมายังมีภิกษุสงฆ์ยังมีชาวบ้านมาทำบุญมาถวายทานนะยังมีคนมาใส่บาตรทำบุญที่นี่เยอะแล้วก็เป็นสังฆารามของพระภิกษุสงฆ์ฝ่ายเถรวาทก็คือฝ่ายของประเทศไทยเราเนี่ยยังมีอยู่ที่เนี่ยก็เรียกว่าที่เราเห็นนี่ก็คือ อ่าเป็นเป็นเป็นเจดีย์ที่ผสมผสานระหว่างพุทธฮินดู ที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่พุทธร้อยเปอร์เซ็นต์มันผสมผสานกันไปก็เรียกว่าเนี่ยนะเห็นเห็นกระจกไหมครับตรงช่องนั้นจะมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะครับที่อยู่ด้านบนเป็นพระพุทธรูปที่ทาทองทองคำเหมือนกันอ่าทาทองคำเหมือนกันก็เป็นปางคล้ายๆปางเปิดโลกในตรงนั้นอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินรอบไปทางโน้นครับ ช่วงนี้เขาจะสยายพยสาธยายพระไตรปิฎกนะครับช่วงนี้ จะมีการเจ้าเจ้าภาพก็คือประเทศกัมพูเชียนะครับหรือว่า กัมพูเชียครับว่าเขมรไม่ได้เด็กต้องกัมพูเชีย เราจะเรียกเรียกเหมือนประเทศไทยไม่ได้ต้องเรียกกัมพูเชียครับ
กัมพูเชีย
เหมือนให้เกียรติอ่าถ้าเรียก อ่าเหมือนที่บ้านเราเรียกมันเรียกไม่ได้ครับเขาเขาเขาเหมือนว่าดูถูกเขาเพราะว่า เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นพื้นดินที่ขุดลงไปนะครับเนี่ยพื้นดินที่ขุดลงไป แล้วก็อ่าอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเนี่ยตอนที่มาขุดค้นเนี่ย พระแท่นวัชนะอาสน์เนี่ยจมลงไปในดินประมาณเจ็ดเมตรนะครับ อ่าแท่นวัชนะอาสน์ที่ท่านพระพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยสร้างถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ย มันจะมีมันจะมีสองอ่ามีสองอ่าเขาเรียกว่า สองวงใหญ่และก็หนึ่งวงเล็กของข้างในเนี่ยเจดีย์พุทธคยาเนี่ยสูงห้าสิบเอ็ดเมตรนะครับ ห้าสิบเอ็ดเมตรแล้วก็วัดรอบฐานหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับวัดรอบฐานเนี่ยเนี่ยสูงทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเมตรที่เราเห็นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทางซ้ายนี่เนี่ยเออ เราไปนี้
तेरी के हमरा मिलते नहीं तो हम करा ही का।
อันนี้อันนี้จะเป็นเสาหินพระเจ้าโศกนะครับเนี่ยเสาหินพระเจ้าโศกแต่ก่อนจะอยู่บ้านนางสุชาดาอันนี้เสาหินพระเจ้าโศกแต่ก่อนจะอยู่บ้านนางสุชาดา เป็นของจริงครับเป็นดั้งเดิมที่พระเจ้าโศกมามาเอาไว้แต่เขาเขาเอามาแต่โน่นมาปักไว้ที่นี่ เอามาปักไว้ที่นี่ เป็นเสาหินพระเจ้าโศก อ่าแล้วก็ตรงตรงที่ล้อมเจดีย์ตรงล้อมกำแพงอยู่นั่นน่ะอ่าเขาทำจำลองว่าเป็นราชายตนะ คือต้นเอกที่พระโพธิสัตว์มณิกาได้ถวายข้าวสังฆทานพระสงฆ์เนี่ยเหมือนกับจำลองขึ้นมาว่าให้ตรงนั้นเป็นสถานที่พระองค์เสวยวิมุตติสัปดาห์ที่เจ็ดแต่สัปดาห์ที่หกจะอยู่ทางนี้ แต่พุทธกิจจะไปนี้เนี่ยเราเดินนี้ไป เดินนี่เลย
เผื่อได้เก็บ ให้คนอื่นด้วย เพราะว่าไม่มีใครมีลูก
นี่ครับอันนี้จะ เป็นจะเป็นอันนี้จะเป็นสัปดาห์ที่หกนะครับเนี่ย อ่าก็คือพระพุทธองค์เนี่ยเมื่อเสวยวิสุขในสัปดาห์ที่ห้าที่ ที่นางสุชาดาถวายข้าวพระทุพยาตพระองค์ก็พระดำเนินไปทางนี้นะครับทางทิศใต้ ฝั่งนี้จะมีสถานที่ที่เสวยวิสุขอยู่สองที่ก็คือหนึ่งก็คือ เอ่อสระมุสลินหรือว่าต้นมุสลินก็คือต้นสิ่งน้ำอ่าต้นสิ่งน้ำแล้วก็พระองค์ประทับที่นั่นเจ็ดวัน แล้วก็เกิดฝนตกหาใหญ่ตลอดเจ็ดวันเลยนะครับพญานาคมุสลินเนี่ยก็ขึ้นมา แล้วก็พญานาคเนี่ยก็คายขนมออกมาแล้วก็ กราบสักการะบูชาแล้วก็กล่าวความว่าความสงบ อ่าเป็นธรรมอันส่งไปแล้ว สำหรับคนผู้มีธรรมอันส่งไปแล้วเนี่ยคล้ายๆกับว่าบ้านเราก็ที่สี่เขาบอกว่า นัตติ สันติ ปรมังสุขัง สุขอื่นเหนือความสงบนั้นไม่มีคล้ายๆกับว่าคนที่มีธรรมอันส่งไปแล้วเนี่ยเขาจะชอบความสงบความสงัดเลย อ่าก็เลยว่าเป็นเป็นเป็นสัปดาห์ที่หกแล้วก็สัปดาห์ที่เจ็ดก็คือราชาชนะที่สมาธิดูเนี่ยอันนี้ก็จำลองขึ้นมานะครับจำลองขึ้นมา ให้เราเห็นว่าเอ่อเป็นสถานที่เสวยวิสุทธิสัปดาห์ที่หก อ่าไปได้เราจะเดินเดินรอบไปทางนู้น ออกไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้ไปไม่ต้องเดินย้อนคืนไป ถ้าใครนั่งสมาธิชอบสงบมานั่งแถวแถวนี้จะสงบดีนะครับ
อืม
อาตมาได้มาใช้บริการบ่อย
อืม
แถวเนี้ย มานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิไม่มีใครมากวนเลย
อืม
อ่าไม่มีใครมากวนล่ะ เพราะว่ามันมันมันไกลมันไกลกับเจดีย์ อ่าแล้วก็มันเหมือนกับว่ามันเหมาะเหมาะกับการนั่งสมาธิ อ่าแต่ว่าบางคนก็อยากได้พลังได้พระโพก็ต้องไปนั่งที่โน่น แต่แต่เราต้องรับได้เรื่องอายตนะต่างๆ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นที่คนอินเดีย เขา นี่นี่นี่ที่ว่าที่ว่าอาตมาเล่าว่า อ่าพราหมณ์ใช่ไหมเอาบาตรจุดตะเกียงไว้ในเจดีย์พุทธคยาไว้ในหลวงพ่อพุทธเจ้า แล้วไม่ดับเนี่ยคนคนอินเดียคนที่เบตเขาก็เลยถือไง ถือประเพณีว่าที่นี่ อ่าถ้ามีตะเกียงชีวิตเนี่ยเห็นไหมเขาจะจุดในห้องหมดเลย อ่าเขาก็เลยไปถือเป็นประเพณีที่นี่ไง ถือเป็นประเพณี ในการจุดอันนี้จะเป็นของพวกลามะเป็นของคนคนทิเบตคนเวียดนามคน อินเดีย
राहुल कुमार, बरकू कुमार, नीतीश कुमार जहाँ भी हो गेट के पास आवे, श्याम जी आपको खोज रहे हैं। नीतीश कुमार, राहुल कुमार, बरकू कुमार जहाँ भी हो गेट पे आने का कष्ट करेंगे।
श्रद्धालुओं से अनुरोध है कि सभी अपना mobile, charger, earphone, electronic सामान जितना भी हो दो नंबर काउंटर पे जमा करें। श्रद्धालुओं से अनुरोध है कि सभी अपना इलेक्ट्रॉनिक सामान दो नंबर काउंटर पे जमा करें।
นี่ ที่อาตมาเล่าให้ฟังเมื่อกี้ใช่ไหมว่า อ่า พระองค์เอาน้ำนมวัวเนี่ย มาราดรดลงบนต้นโพใช่ไหม แล้วก็อธิษฐานว่าให้ต้นโพเนี่ยงอกขึ้นมาทันทีเห็นไหมที่อาตมาเนี่ยก็คือ อันนี้จะเป็นต้นโพนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นน้ำนมวัว อ่า ที่มาราดแล้วลงตรงนี้ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นแท่นวัชราชนะครับ เนี่ย อ่าคล้ายแท่นวัชราชแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ใช่ไหม คือ คืออันนี้เขาจะแกะสลักตามเกี่ยวกับพระเจ้าโศกมหาราชไง อ่า เกี่ยวกับพระเจ้าโศกมหาราช
อันนี้เป็นเพิ่งทำมาใช่ไหมคะ
श्रद्धालुओं से अनुरोध है कि
ครับครับเพิ่งทำมาเพิ่งทำมา ทีแรกอาตมาก็สงสัยว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรไงแต่สังเกตดูเอามาแท่นวัชราช
सभी अपना mobile, charger, earphone, Bluetooth,
เขาทำเป็นจำลองไงว่าเป็นแท่น
smart watch
วัชราชเนี่ย
दो नंबर काउंटर पे जमा करें।
ยังสงสัยอยู่ว่ามันเป็นอะไรไง จำลองมา
Please pay attention before
เก็บตกอีกหน่อย
going to the temple, deposit your mobile, charger, earphone,
สาธยายพระไตรปิฎกมีมาตั้งแต่หลวงพ่อยอดนะ
Bluetooth, smart watch at counter number two.
ถ้าหากว่าภูมิปาโล เขาไม่สืบทอดมาไม่รู้เราจะได้มีวันนี้หรือไม่ฉะนั้นต้องขอขอบคุณมหาพิรุณแล้วก็พี่ชายมหาพิรุณด้วยแล้วก็มีคนมาจัดช่วยคุณกันตะพรดูแลจัดดอกไม้สวยงามและคนคุมเครื่องไฟคุณหวยสมบูรณ์ที่สุดนะมหาพิรุณถ้ามีวันนี้ได้เพราะมหาทั้งสองมหาพิรุณขอขอบคุณครับ
ฮะ
อ่านี่ อาจารย์อาจารย์อาจารย์อ่า
เอ่อช่วงนี้ก็จะเป็นการสาธยายพระไตรปิฎก อ่านานาชาตินะครับ แล้วก็เจ้าภาพปีนี้ก็จะเป็นกัมกัมพูชา อ่ากัมพูชาเป็นเจ้าภาพ แล้วก็การสาธยายพระไตรปิฎกปีนี้ เป็นปีที่สิบแปดนะครับ ปีที่สิบแปด อ่าปีที่สิบแปด เห็นไหมเราเดินรอบใหญ่เนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ด้านด้านล่างเนี่ยแทบไม่มีที่เดินเลยเนี่ย นี่อันนี้ต้นต้นโพต้นที่สี่นะครับ ต้นโพต้นที่สี่ อันนี้ต้นที่สี่ปลูกพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามครับ อ่าสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม อันนี้จะเรียกว่ามหาโพธินะครับอ่ามหาโพธิ
ที่บอกที่อะไรอะ คำอังกฤษมาผูกใช่ไหม
ใช่ใช่อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมมาปลูกไว้พอคือมาขุดค้นที่เนี่ยสองพันสี่ร้อยสิบเก้าไง มาขุดค้นแล้วทีนี้ขุดค้น คือขุดดินลงไปเนี่ยขุดดินลงไปประมาณอ่าประมาณสิบเมตรเนี่ยขุดลงไป แล้วก็อ่าไปขุดไปแล้วก็ไปไปเจอต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยตอนนั้นก็คือล้มลงมาตายแล้วอ่าล้มลงมาตาย
อ๋อคุณไปเจอตอนตายแล้วแล้วมาปลูกใหม่จนขึ้นอ่ะ
ใช่ ใช่
ต้นต้นนี้เลยเหรอต้นนี้
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ไม่เดี๋ยวเรา ลงลงไปกราบ
ก่อนจะลงไปกราบให้เขาเลิกก่อนไหม เนี่ยแหละเลิกเยอะนี่ห้าโมง ห้าโมง อันนี้อันนี้จะเป็นเป็นที่เบตบูชานะครับอย่าหมุนทวนนะครับต้องหมุนไปทางนี้นะครับเอาให้โยมนี่นะเออเอาหมุนทุกคนก็ได้ครับมันเป็นบทสวดพระไตรปิฎกเป็นบทสวดบูชานะครับ
โอมมานีพับมีหง
ครับออกมาเอ่อแจ้งให้คณะทราบนะครับนี่ทางออกนะครับด้านหลังเนี่ยนี่คือทางออกนะครับ เวลาออกมาออกมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวแขกก็ออกไว้ให้ข้างนอกครับ
แยก
เพราะว่ามันมันเคยมีคนไทยที่มาที่นี่แล้วเขาไม่รู้เขาหมุนทวนกระทวนทวนกระแส คนคนเอ่อ คนนี้คนคนที่เบียดเขาก็มาว่าอยู่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกไง ถ้าเดินอย่างเงี้ยเราจะได้ประโยชน์คือได้ชมสถานที่ในมุมสูงด้วยแล้วตอนนั้นตอนเวลาเหมือนกับว่าเราลงไปแถวที่จริงเราก็ได้ไปกราบสักการะบูชา
ไม่มี
ตรงตรงที่ข้างหน้าที่เราไปเมื่อกี้ ใช่ ใช่แต่ว่ามันคนมันเยอะ เพราะอาจารย์เคยพาคณะมาห้าสิบก็เบียดกันไป เยอะเยอะเยอะ อ่าตรงตรงตรงนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่พุทธองค์เสวยวิมุตติสุขสัปดาห์ที่สี่นะครับ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมตรงสีเหลืองเนี่ยตรงเออสีชมพูเนี่ย ที่มีอ่ามีพระนั่งล้อมรอบเนี่ยครับตรงนี้เป็นสถานที่เสวยวิมุตติสัปดาห์ที่สี่นะครับชื่อว่ารัตนคราเจดีย์ อ่าเป็นสถานที่เทวดาเนรมิตเรือนแก้วให้ แล้วก็ เป็นที่มาของธงฉับพัทรังสีนี่เห็นไหมธงธงฉับพัทรังสีจะเกิดที่นี่นะครับ ก็คือพระองค์มานั่งที่นี่แล้วก็มีเหมือนกับว่ามีแสงออกจากพระวรากาย อ่ามีสีต่างๆเห็นไหมนี่สีฟ้าสีเหลืองสีแดงสีขาวสี น้ำตาลหรือสีอะไรบางนี้ก็มีสีอันนี้คือนี่ก็คือที่เกิดธงอ่าเขาเรียกว่าธงฉับพลังสี ก็คือเป็นที่มาว่าแสงฉับพลังสีเนี่ยก็เกิดที่ตรงนี้ แล้วก็เป็นธงประจำศาสนาพุทธไม่ใช่ธงประจำประเทศใดนะครับเป็นธงประจำศาสนาพุทธเกิดที่นี่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสถานที่พระองค์พิจารณาพระอภิธรรม พระอภิธรรมจิตคัมภีร์แหละแล้วก็สมันตนัยของพระอภิธรรมต่างๆที่เรา งานศพงานอะไรพวกเนี้ย ก็ก็เริ่มต้นจากที่นี่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สี่ ที่ท่านมาอยู่ที่นี่เจ็ดวันอ่าเดี๋ยวเดินต่อไปครับ อ่า ถ้าอยู่ด้านบนมันจะดีตรงนี้ครับแต่ถ้าอยู่ด้านล่างเดินบนหน้าบนหลังก็จะสับสน
ନା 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 ମୁଁ ପଢିନି।
อันนี้ต้นโพต้นที่สองนะครับเนี่ยต้นเนี้ยต้นที่สอง ปลูกพร้อมกันนะครับปลูกพร้อมกันก็คือพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม อ่าโดยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมนักโบราณคดีชาว ที่มาปลูก ต้นหลักอยู่ตรงด้านหลังเจดีย์พุทธคยา แต่ว่าเป็นต้นที่สี่นะครับหน่อหน่อที่สองตัวนี้ อ่าปลูกกันที่สี่ก็ว่าได้ เห็นไหม อ่าลาลามาถ้าให้ให้เห็นควรเนี่ยเขาเป็นควรที่มา